โอ๊ะ มาไม่ได้กดโอ๊ย Yukichan คิดถึงป้าหนิงไหม
เอ๊ะ
คิดถึงป้าหนิงไหม คิดถึงไหมคะ คิดถึงลุงหลงละคะ คิดถึงเหรอคิดถึงไหมไม่คิดถึงเหรอคิดถึงไหม
ไม่ กลัว
กลัวใคร
กลัวหนู
กลัวทำไมล่ะลูกลุงหลงอุ้ม Yuki ตั้ง หลายวันเลยใช่ไหม คิดถึงป้านาไหม
อืม
คิดถึงน้าต้อมไหม
เอ๊ะ
น้าต้อมไม่คิดถึงเหรอน้าต้อมอยู่คนเดียวเหงาไหมถามสิ
น้ำไหว
ป้าหนิงอยู่คนเดียวเหงาไหม
อืม
ถามสิ ป้าหนิงเหงาไหม
น้ำไหม
เหงาไหม
เดี๋ยว
เดี๋ยว Yuki ไปหานะ
หานะ
หานะหาใครไปหาตาไหม
เอ๊ะ
ไปหาป้าแดงไหม
ไป
ป้าแดงไปเล่นกับแมวเหมียว แมวดำอะไปไหมไปจับแมวไปเหรอไปหาน้าแนทไหม
ไป
หาน้าแนทน้าก้อยใช่ไหม
แล้วก็
แม่อ้อย แม่อ้อยแม่อ้อยอยู่บนดอยเลยนะแม่อ้อยอยู่บนดอย นะ ป้านาอยู่ไหนตอนนี้ป้านาอยู่ไหน
ป้านาอยู่ข้าง
ข้างไหน
บ้าน
ป้านาอยู่ข้างบ้านเหรอ คิดถึงป้านาไหม
อืม
ให้ป้านามารับไหม
รับ
มารับหน่อย Yuki อยากไปเที่ยว ใช่ไหม กิจ้า bye bye ก่อน bye bye ป้าหนิงก่อน bye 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 ทุกคนก่อนแล้ว หนูทำอะไรล่ะลูก ทำอะไรอะคะ แต่งหน้า แต่งหน้าเหรอคะ
แต่งหน้าค่ะ
สวยหรือยังสวยหรือยัง
ก็สวย
ใครสวย
อืม
ใครสวย Yuki ไม่สวยใช่ไหม
สวย
ใครสวยนะ
Yuki สวย
สวยสวยจริงเหรอ แต่งหน้าเสร็จยังอะ ไหนดูหน้าหน่อยสิสวยยัง
ยังไม่เสร็จ
ยังไม่เสร็จเหรอ แต่งยังไงอะแต่งตรงไหนอะ
แต่นี้
นี่เหรอ เสร็จแล้วนะ bye bye แล้วนะ ว้ายกางเกงไม่ได้รูดซิปตายละอายจังเลยเนี่ยดูสิ ว้ายโป๊ bye bye ดีกว่าไปแล้ว